การก่อนกี้หนหลังข้างเก้ายกมาเว้าเอาตอนผู้เกิดรุ่น บุญกุศลสร้างโบราณทานบ่ไล่ละสละของกินท่านสืบสานน่านมือ ผู้คนถือศีลสร้างทางทางเที่ยวทอง เทียนแต่งปองห้องล่องสำรองไว้เมื่อตาย แม่นสิทุกยากให้ไทยไก่เพิ่นบ่ลำผู้ใหญ่ซอยสู้ซอยซ้ำนำคำลูกหลาน การเก้านั่นคันเห็นเป็นสุขคักบ่หูจักมักคุณคุณท่านก็เลี้ยงดู คนพลัดบ้านซ่านซ้มลมป่วยหอดข้าวซ้วยป่วยไข่ไผหูก็ซอยกัน คนอีสานนั่นอาลีทวนทีจวบมือนี้ดีให้คักหลาย มีรอยยิ้มอารมณ์ดีน้องพีบ่มีขาบ่มีตีมีแต่สู้ซอยสั่งเมืองบ้านสืบสาน สุขสมแล้วเมืองใดบ่มีทออีสานน้อบ้านข่อยเขาย่องกาวขาน สาวสวยลำงามใจกายาของยามละมองอยากได้ไปให้อีแม่แย่งเมืองเด้ ของเด็กน้อยนายนางสอนง่ายพากันลังลายลายเลี้ยนรู้วิทยา เติบใหญ่กล้าการก่อความดีผองไพ่พานพวกเว้นไก่นา สงซอยสั่งสอนโยมให้หูป้องเหตุข้องเก่าหยุดยั้งโยงเหยื่อต่อใย ผองไทยเท้าเทิดทูนพุทธศาสตร์ ลาดสดอนซอยสั่งเมืองบานสืบสารท่านเอ้ย ให้ทุกท่านเที่ยวทองเมืองอีสานใจสลานลื่นล่มลุงเรื่องเมืองบาน สามสายน้ำเนื่องน้องน้ำท้า โขงชีมูนพานเลียงลงเลี้ยวลวดไหล ไหลเรื่องเลื่อยลวดลงล่องลมโขงคุณขาวขวงข่อยหัวขามขาดแค้น แดนดงดาวดูดีโดดเด่น ไทยเล่าเป็นพี่น้องนั่นน่านเนินนับเนื่องมาพี่น้องเอย